สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์ อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับ วันนี้ก็ตรงกับฉบับที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ผักกาดหอมให้หัวข้อเรื่องเอาไว้ครับ บอกว่าอย่าให้คนโกงได้ใจ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ผักกาดหอมบอกว่าน่าจะ เข้าใจอะไรผิดไปเยอะนะครับ ช่วงนี้ รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยไม่ค่อยจะเป็นสุขสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคนด่ากันเยอะเหลือเกิน ก็นั่นแหละครับ เรื่องอภัยโทษให้กับนักโทษคดีคอร์รัปชันที่ยิ่งอธิบายเนี่ยลิ้นมันก็ยิ่งพันกัน ประเด็นมันมีแค่ว่าคนโกงชาติโกงแผ่นดินไม่ควรได้รับการอภัยโทษต้องติดคุกตามคำพิพากษาของศาลเท่าไหร่ก็เท่านั้น เหตุผลก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เพื่อเป็นการปรามไม่ให้มีคนโกงเพิ่มขึ้น เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานกับการโกงกินในทุกระดับอย่างยาวนานเกินไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องไม่ทนกับเรื่องพวกนี้อีกต่อไป ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยคนโกงก็พร้อมที่จะโกง เพราะเห็นว่าทำแล้วคุ้มครับ ติดคุกไม่กี่ปีก็กลับออกมาเสวยสุขจากทรัพย์สมบัติที่ซุกเอาไว้แถมเนี่ยยังมีคนนับหน้าถือตาไม่แสดงความรังเกียจเลย แม้แต่สักนิดเดียว ซึ่งเราก็เห็นแล้วนะครับ จากหลายวงการด้วยกัน แม้กระทั่ง วงการสื่อสารมวลชนด้วยกันเอง โกงติดคุกอภัยโทษกลับมาเป็นบุคคลสาธารณะก็กอบโกยกันต่อไป แฟนคลับก็ไม่ได้ว่าอะไร มีแต่ยกก้นว่าคนนั้นเก่งชั้นเอกที่หนึ่ง นี่ถ้าเกิดว่าสังคมยังมีทัศนคติต่อการโกงกันแบบนี้เนี่ยมันก็ยากนะครับที่ประเทศไทยเราเนี่ยจะปลอดจากการโกงได้นะครับ สมศักดิ์เทพสุทินได้นำเอาเรื่องนักโทษคดีโกงเนี่ยไปเปรียบเทียบกับนักโทษคดีชุมนุม คล้ายกับเป็นการขายเหล้าพ่วงเบียร์คือถ้าลดโทษก็ต้องลดหมด ถ้าไม่ให้ลดก็ไม่มีใครได้ลดสักคนเดียว พร้อมกับตั้งคำถามว่าจะเอาอย่างนั้นหรือเปล่า วันก่อนนะครับ องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยหรือว่า X หรือ เอ ซี ที เนี่ยเขาได้ออกแถลงการณ์แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตในการพระราชทานอภัยโทษเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งยึดหลักว่าจะไม่พิจารณาลดหย่อนผ่อนโทษในคดีคอร์รัปชันคดีข่มขืนและคดียาเสพติดซึ่งก็เป็นหลักเกณฑ์ที่ได้ทำกันมาอยู่แล้วนะครับ ตามที่พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เคยกล่าวเอาไว้แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยก็ไม่ทราบว่าด้วยเหตุผลกลใดและโดยใครนะครับที่ทำให้หลักเกณฑ์ที่เคยเป็นหลักความเชื่อมั่นของระบบยุติธรรมเปลี่ยนแปลงไปจนเอื้อประโยชน์ในการลดหย่อนผ่อนโทษให้กับนักโทษโดยเฉพาะคดีคอร์รัปชันซึ่ง ไม่น่าจะได้ลดหย่อนรวดเร็วขนาดนั้นนะครับ ขณะเดียวกันครับ การอธิบายของสมศักดิ์เทพสุทินก็ ดูเหมือนว่าจะเป็นการจนมุมต่อปัญหาคดีอาญาร้ายแรงนะครับอย่างซีโรราบกันเลยทีเดียว อ้างว่าการปรับแก้ในแนวทางการอภัยโทษจะมีผลกระทบต่อคนกลุ่มนี้เช่นการฆ่าการทุจริตหรือโทษที่กระทำกับเจ้าหน้าที่ต่างๆหากจะแก้ก็ต้องแก้กันหมด ถ้าเกิดสมศักดิ์เทพสุทินตระหนักถึงภัยคอร์รัปชันอย่างถ่องแท้เนี่ยจะไม่พูดออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่าในขณะที่ต้นทางการแก้ปัญหาประเทศไทยสามารถแก้ไขให้คดีคอร์รัปชันโดยนักการเมืองเนี่ยเป็นคดีที่ไม่มีอายุความได้แล้วนะครับและทำไมนะครับทำไมปลายทางเนี่ยจะแก้ไขให้สอดคล้องกันไม่ได้ฟังดูแล้วมันก็ตลกดีนะครับในทางหนึ่ง เราก็ไล่บี้คนโกงกันอย่างไรเสียต้องหนีตลอดชีวิตหากไม่ยอมมาขึ้นศาลนะครับแต่พอมาขึ้นศาลแล้วเนี่ยบอกว่าติดคุกไม่กี่ปีเดี๋ยวก็ปล่อยอ้าวตกลงแล้วเจตนารมณ์การแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันมันคืออะไรกันแน่ครับ นี่ก็ยังดีนะครับที่ลุงตู่เนี่ยรับปากว่าวันนี้ต้องเอามาทบทวนบทบาทกันใหม่ ลุงตู่ใช้คำอย่างนี้ครับ เดี๋ยวกำลังทบทวน ต้องศึกษาดูว่ามีอะไรที่ไม่เหมาะสมอยู่ตรงนี้บางทีเรื่องเก่าที่กำหนดไว้บางทีมันไม่ชัดเจนความผิดพลาดเสียหายมากน้อยอย่างไรเราต้องไปดูตรงนี้ มันคือเรื่องความทุจริตและมันก็เข้าเกณฑ์ของเขาเมื่อเขาเสนอไปอย่างนั้นก็ต้องไปดูว่าเกณฑ์ที่เขากำหนดเอาไว้เนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่ถ้าไม่เหมาะสมก็ต้องแก้ใหม่ ต้องไปแก้ไขระเบียบตรงนั้นในเรื่องของพรบต้องมีการแก้ไขบ้างแต่ยืนยันว่าผมต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ดีที่สุดอย่าเพิ่งไปให้เกิดปัญหาความวุ่นวายขึ้นเลยในตอนนี้ทุกอย่างมันมีกฎระเบียบทั้งสิ้นผมก็เอามาศึกษาหลายตัวด้วยกัน มีทั้งนักโทษชั้นดีนักโทษชั้นเยี่ยมลดเท่าไหร่เท่านั้นเท่านี้ปีหนึ่งก็ไม่ได้กำหนดเอาไว้ว่าถ้ามีนิรโทษแล้วจะให้ได้กี่ครั้งไม่ได้เขียนตรงนี้เอาไว้เลยก็ต้องมาทบทวนกันใหม่ทั้งหมด สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมกฎหมายคือสิ่งสำคัญ นี่แหละครับ นี่คือคำพูดของลุงตู่นะครับเพราะฉะนั้นจากคำพูดของลุงตู่เนี่ยก็เอ้าพอจะมีความหวังอยู่บ้างนะครับอย่างน้อยก็เข้าใจว่าควรจะเข้มงวดกับคดีคอร์รัปชันหากข้อกฎหมายเป็นอุปสรรคก็ต้องแก้ไขกันไปเพียงแต่ว่ามันไม่มีความชัดเจนว่าแล้วเมื่อไหร่ล่ะครับ อภัยโทษรอบหน้าเนี่ยจะเกิดเรื่องพวกนี้อีกหรือไม่ นักโทษคดีทุจริตจำนำข้าวจะได้ลดโทษอีกหรือไม่เพราะถ้าได้บางคนอาจจะพ้นคุกทันทีเลยนะครับทั้งที่ติดคุกไปแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นเองจากโทษจริงคือค่อนชีวิต ทีนี้มีประเด็นที่อยากจะต่อความยาวสาวความยืดกันสักหน่อยหนึ่งคือนับตั้งแต่ข่าวอภัยโทษโดยกลุ่มนักโทษคดีคอร์รัปชันได้ประโยชน์ไปเต็มๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้มีซุ้มเสียงจากฝั่งพรรคเพื่อไทยและก็พรรคฝ่ายค้านอื่นๆแต่อย่างใดเลยนะครับรวมถึง มวลชนสามนิ้วเองเนี่ยก็ไม่ได้ออกมา take action เรื่องนี้เลย ก็เลยรู้สึกประหลาดใจคนกลุ่มนี้ ตายด้านกับปัญหาการคอร์รัปชันไปแล้วหรือไรครับ หรือว่าเพราะนักโทษคดีโกงเนี่ยเป็นคนของพรรคตัวเองเลยทำให้น้ำท่วมปากและพูดอะไรไม่ออก ถึงพูดออกมันก็จะเข้าตัวได้เพราะว่ายังมีนักโทษบางคนเนี่ยหนีคดีโกงไปต่างประเทศอยู่ ทักษิณยิ่งลักษณ์ตัวเป้งซะด้วยนะครับที่น่าอดสูก็คือว่าคณะก้าวไกลพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่สนใจสิ่งเหล่านี้เลย ไร้การแสดงท่าทีใดๆออกมาทั้งจากระดับแกนนำยันทหารเลวหน้าค่ายกันเลยทีเดียวนะครับไม่มีการโพสต์ความเห็นผ่านโลกโซเชียลทั้งเพจของพรรคก้าวไกล แล้วก็คณะก้าวหน้าพร้อมใจกันไม่รู้ไม่เห็นการอภัยโทษให้กับคนโกงบ้านกินเมืองใดๆทั้งสิ้นมุ่งไปอย่างเดียว คือมุ่งไปที่การยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองโจมตีศาลรัฐธรรมนูญและก็โหนกระแสของจนะซะมากกว่า ทำไมต้องให้ความสำคัญกับคดีคอร์รัปชัน เอาเฉพาะ คดีจำนำข้าวนะครับนักการเมืองข้าราชการระดับสูงพ่อค้าที่ร่วมกันโกงเนี่ยมูลค่าความเสียหายนับแสนล้านบาท อีกทั้งการบริหารนโยบายที่ผิดพลาดของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ยังส่งผลด้านงบประมาณมาจนถึงปัจจุบันด้วย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสเนี่ยได้แจ้งตัวเลขมาแล้วนะครับว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงบประมาณได้ตั้งงบชำระหนี้ให้กับธกสเอาไว้จำนวนทั้งหมด หกหมื่นเก้าพัน ล้านบาทด้วยกัน ปัจจุบันนี้ยังมีภาระหนี้ที่รัฐบาลจะต้องชำระจากโครงการดังกล่าวคืนให้กับธกสอีกจำนวน หนึ่งแสนล้านบาทซึ่งคาดว่าสำนักงบประมาณจะมีการตั้งงบประมาณเพื่อจ่ายหนี้ปีละ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่ายซึ่งจะต้องใช้เวลาอีกประมาณ สาม ปีถึง ห้า ปีจึงจะชำระหนี้หมด ขณะที่องค์การคลังสินค้าเองเนี่ยก็ได้เตรียมปิดบัญชีโครงการจำนำข้าวซึ่งยังมีข้าวสารในสต็อกของรัฐบาลที่ได้รับมาจากการรับจำนำข้าวเปลือกนาปีและก็ข้าวเปลือกนาปลังของรัฐบาลก่อนที่รอการระบายอีกประมาณ สองแสนสองหมื่น ตันด้วยกันทั้งหมดนั้นเป็นข้าวที่เสื่อมคุณภาพ เบื้องต้นขาดทุนไปแล้วประมาณ ห้าแสนล้านบาทนี่แหละครับเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องห้ามอภัยโทษให้กับนักการเมืองโกงและปล่อยให้มีการโกงโดยเด็ดขาด